ชีวิตของเรา มีอิสรภาพแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 9 แล้วที่ผมลาออกจากงานนะครับ ชีวิตของผมมีอิสระแล้วนะครับ มีอิสระจากการที่ ไม่ต้องไปทำงาน ในองค์กรนะครับ ซึ่งการทำงานทุกคนทราบดีว่า แต่ละที่ มีกรอบ มีกฎ มีกติกานะครับ เพื่อ การอยู่ ร่วมกันอย่าง เป็นระเบียบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด ทุกที่ทุกแห่งต้องมีกฎ เพื่อ สะดวกต่อการปกครองในการอยู่ร่วมกันนะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แต่วันนี้พอผมลาออกจากงานแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่า เมื่อเราหลุดมาจากตรงนั้น ทำไมชีวิตเรา อิสระเหลือเกิน นะครับ เรามีอิสระ ที่จะคิด อิสระที่จะทำ อิสระ ที่ จะออกแบบ หนทางของชีวิตของตัวเองต่อไป นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลาออกจากงานแล้ว แต่ว่า ผมก็ยังอยู่กรุงเทพอีก 3 เดือนนะครับ เพราะรอให้ลูกชายสอบ ปลายภาค นะครับ ซึ่งก็จะ ประมาณ ปลายกุมภาหรือต้นมีนานะครับ ประมาณนั้นผมถึงจะได้ กลับไปอยู่บ้าน ในวิถีชนบท ในโอกาสถัดไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เมื่อ ไม่ได้ไปทำงานนะครับ อยู่บ้านก็ ว่างครับ ว่างเว้น ทุกอย่างเลยนะครับ ก็รู้สึกว่า ชีวิตเรามันโล่ง นะครับ <coughs> เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราเดินออกมาจากองค์กรที่เราเคยทำงานแล้ว เรารู้สึกว่าเหมือนเราพ้นโทษจากการติดคุกยังไงไม่รู้นะครับ เพราะออกมาแล้วเรารู้สึกว่าอิสระยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเปรยเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ไม่ได้ติดคุกจริงๆนะครับ พอมีเวลาว่างก็ นะครับ นั่งคิดนอนคิดว่าต่อไป เรา จะทำหน้าที่อะไร เราจะประกอบ อาชีพอย่างไร และเราจะเดินหน้ายังไงนะครับ เพราะเราไม่มีเงินแล้ว นะครับ เป็นโจทย์ใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทีละเปราะทีละเปราะนะครับ วันหนึ่งเมื่อเรากลับไปอยู่บ้านนะครับ เราก็จะได้ไปเจอหน้างานจริงๆในวิถีชนบท วิถีการหาอยู่หากินตามธรรมชาติ วิถีแบบชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านแค่อยู่แบบไหนเราก็จะอยู่แบบนั้นนะครับ หาอยู่หากิน ในสิ่งที่เราหาได้ หาในสิ่งที่เราหาได้ ทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับ เราไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งอีกแล้วนะครับ เพราะ การเอาเงินเป็นตัวตั้งนั้น ทำให้เรานั้น ใช้ ร่างกายของเราในการทำงานค่อนข้างหนัก หนักเกินเหตุอันสมควรนะครับ ส่วนไปแล้วจะทำได้ดี มากน้อยแค่ไหนก็ต้อง รอติดตามนะครับ แต่ตอนนี้อยู่กรุงเทพก็มานั่งคุยกันแบบนี้ไปก่อนนะครับ จนกว่า โอกาสที่ผมไปอยู่บ้าน นะครับ แนวการทำคลิปก็อาจจะเปลี่ยนไป หมายถึงว่าหน้างานอาจจะเจอธรรมชาติเจอดินฟ้าอากาศที่มากกว่าอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็นั่งคุยแบบนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับ หวังว่า แรงใจแรงศรัทธา คง ให้การสนับสนุนผมด้วยดีเสมอไปนะครับทำให้ผมรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับ ทั้งที่ มีประโยชน์ต่อหลายๆคน นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ โอกาสถัดไป นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ